มหาเศรษฐีแซยิดเก้าสิบชุดกรรมการหลวงปู่ปั่นวัดหนองกระทุ่ม สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแกะลุ้น เหรียญพญาเต่าเรือนนะครับ หลวงปู่ปั่นวัดหนองกระทุ่ม รุ่นมหาเศรษฐีแซยิดเก้าสิบชุดกรรมการนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนการจัดสร้าง สองพัน ชุดนะครับ ในซองในซองกรรมการนี้จะมีทั้งหมด สาม เหรียญนะ มี สาม เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกันว่าจะได้เนื้อ อะไรบ้างนะครับ ได้เนื้ออะไรบ้าง แล้วก็เลขอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่ปั่นนะครับ รุ่นนี้สร้างปี หกสอง หลวงปู่ปั่นท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลิวปนโกวัดไร่แตงทองนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งชุดนะ หนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ สร้างปี หกสอง ชุดกรรมการมีอะไรบ้างนะครับ มาแกะเลย ยังไม่แกะซีลนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูว่าในนี้มีเนื้ออะไรบ้างนะครับ ว่าในนี้มีเนื้ออะไรบ้าง จะได้เลขสวยไหม แกะซองออกมานะครับ ซองแกะออกมาแล้ว นี่ครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยครับผม มีตัวหนังสือพญาเต่าเรือนนะครับ มีข้างหน้าก็มีไอ้หน้าซองก็มีนะ แล้วก็ข้างในก็มีพญาเต่าเรือน รุ่นมหาเศรษฐีหลวงปู่ปั่นกวิกวิสโลนะครับ วัดหนองกระทุ่ม อำเภอกำแพงแสนนครปฐม ปี หกสอง ชุดกรรมการ เปิดเลย เปิดเลยนะครับ มาดูกัน มีอะไรบ้าง ชึบ อ่า มาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยครับ อุ้ย สวยมาก สวยมาก อู้ นี่ก็สวย นี่ก็สวย คือทั้งหมดเนี่ยครับ ดูแล้วเนี่ย ทั้งหมดเป็นเหรียญไม่ตัดปีกครับ ทั้งหมดเป็นเหรียญไม่ตัดปีกนะ รูปทรงเหรียญดูดูนะครับ เดี๋ยวขอส่องในซีลเลย เหรียญนี้เป็นเงินครับ เนื้อเงิน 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 หนึ่งในสองพันเหรียญนะครับ หนึ่งในสองพันเหรียญ เนื้อเงินลงยา เขียว น้ำเงินแดงนะครับ ด้านในก็เป็นหลวงปู่ปั่น นะ เป็นรูป รูปเหมือนหลวงปู่ปั่นนะครับ มีตัวหนังสือว่าวัดหนองกระทุ่มนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ปั่นนะครับ แบบนี้เลยพี่ ออกแบบด้วยสวยงามนะ เป็นเต่า เป็นเต่าแบบนี้นะ ด้านหลังก็ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ มีกรรมการ มีโค้ดกรรมการ มีเลขครับ โอ้ เลขสองหกสี่ครับ อ่ะ สี่หกสอง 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 นะครับ มหาเศรษฐีปีหกสอง องค์นี้เป็นเนื้อเงินครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินครับ จัดว่าสวยเลยนะ ลงยาก็ลงยาแบบโอ้ เขียวน้ำเงินแดงเหลืองเลยนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยดีนะครับ ข้างหลังมีโค้ดมีเลข มีโค้ดกรรมการมีเลข แล้วก็อีกองค์นึงนะครับ องค์นี้น่าจะเป็น องค์นี้น่าจะเป็น สาม เค นะครับ องค์นี้ สาม เค เอ่อ สามกษัตริย์นะครับ สามกษัตริย์ไม่ตัดปีกครับ ไม่ตัดปีกนะครับ แต่ว่าปีกไม่กว้างนะ สามกษัตริย์ปีก เอ่อ ปีกเล็ก สาม เค นี่ก็ ก็สวยนะ พี่ก็สวยนะ นี่ หลวงปู่ปั่น หนึ่งใน สองพัน ชุดมาดูว่าเลขเดียวกันหรือเปล่า โอ้เลขเดียวกัน เลข สี่หกสอง ครับ เต่ามหาเศรษฐีชุดกรรมการ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง นะครับ อันนี้ติดกาวหลุด อีกเหรียญหนึ่งเป็น เป็นทองทิพย์ ทองทิพย์ลงยาเขียวน้ำเงินแดง ดูครับ อักขระลวดลายแบบมีแบบลายกนกได้ อ่า ใน ในตัวด้วย เลขเดียวกันเลย แล้วก็โค้ดกรรมการนะครับ มหาเศรษฐีปีหกสอง สรุปนะครับ มีสามเนื้อในชุดกรรมการนะ มีเงิน มีเงินนะครับ มีเงิน เต่าหลวงปู่ปั่นนะครับ รุ่นมหาเศรษฐีปีหกสอง ชุดกรรมการ มีเนื้ออะไรบ้าง สรุปแล้ว มีเงิน นะครับ เงินไม่ตัดปีกลงยา เนื้อสามกษัตริย์ไม่ตัดปีกลงยา แล้วก็เนื้อทองทิพย์ไม่ตัดปีกลงยา สามเหรียญทั้งหมดนี้หมายเลขเดียวกัน นะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ นะ ที่น่าสนใจครับ หลวงปู่ปั่น วันนี้เอามาให้พี่ๆได้รับชมได้รีวิวให้ชมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ